เดี๋ยวเรามาช่วงนี้เราไปดูกันกับการให้ความช่วยเหลือ แล้วก็การลงพื้นที่ไปดูผู้สูงอายุในพื้นที่ของจังหวัดอุทัยธานีกันค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะก็มีการร่วมบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆ ลงพื้นที่ไปเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ร้อยปีขึ้นไปในพื้นที่ของเขตอำเภอทับทันแล้วก็อำเภอเมืองค่ะ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุทัยธานีได้ร่วมกันกับเหล่ากาชาดจังหวัดอุทัยธานีแล้วก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยนะคะลงพื้นที่ไปเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่หนึ่งร้อยปีขึ้นไปในเขตพื้นที่ของอำเภอทับทันและในพื้นที่ของอำเภอเมืองโดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุทัยธานีเนี่ยเขามีการร่วมกันกับภาคีเครือข่ายจัดขึ้นเพื่อที่จะสนองนโยบายของรัฐบาลในการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะอีกทั้งยังเป็นการสร้างขวัญแล้วก็กำลังใจให้กับผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ที่ดูแลด้วยหรือว่าครอบครัวของผู้สูงอายุเนี่ยนะเวลาที่
ค่ะ
ต้องดูแลผู้สูงอายุบางทีเหนื่อยนะคุณ
อืม ใช่ค่ะ
ยิ่งถ้าเกิดว่าช่วยเหลืออะไรตัวเองไม่ได้แล้วก็บางทีมีอาการหลงลืมเนี่ยนะอันนี้ก็จะเพิ่มในเรื่องของความเหนื่อยให้กับ
อา ใช่
ผู้ที่ดูแลด้วยนะคะ
แต่คนดูแลได้บุญแน่นอนนะคะสำหรับการเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุ
ค่ะ
หนึ่งร้อย ปีขึ้นไปในครั้งนี้นะคะ ลงกัน สอง พื้นที่ค่ะ พื้นที่แรกนะคะ อำเภอทับทันค่ะ ก็มีผู้สูงอายุจำนวน เจ็ด รายนะคะ และอีกหนึ่งพื้นที่ก็คือในเขตอำเภอเมืองคุณผู้ชม มีจำนวนผู้สูงอายุจำนวน สาม ราย โดยแต่ละหน่วยงานค่ะ ก็ได้มอบสิ่งของ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอุปโภคบริโภค รวมถึงพูดคุยให้กำลังใจกับผู้สูงอายุด้วยนะคะ ก็เป็นการให้กำลังใจผู้สูงอายุอยู่บ้านนะคุณเขาเหงานะ
ค่ะ อ่าแล้วคุณอายุร้อยปีขึ้นไปเนี่ยยังเขียนหนังสือได้อ่าดิฉันเห็นเมื่อสักครู่เขียนหนังสือได้แล้วดูจากสภาพน่าจะไม่ใช่อายุร้อยปีขึ้นไปเลยอ่ะ
เออ อืม น่าจะโหนะคะ เพราะเขาดูแลร่างกายดีแน่ๆเลย ต้องไปถามเคล็ดลับแล้วนะคะว่าเมนูที่เขาชอบรับประทานทำให้มีอายุยืนยาวอย่างนี้เป็นเมนูอะไร
ค่ะ
ดิฉันทายนะ น้ำพริกผักต้ม
อันนี้ของชอบคุณอยู่แล้วนี่
ใช่
<laughs> แสดงว่าคุณจะมีอายุยืนยาวแน่นอนแหละดิฉันเดาละ
<laughs> ช แมนคุณก็ต้องอยู่กับดิฉันด้วยนะคะ
<laughs>